มังกรแห่งพนมเปญ ถอดรหัส 7 ปรัชญาผู้นำของฮุน เซน และเหตุผลแห่งความภักดี ชายผู้เป็นผู้นำของกัมพูชายุคใหม่ ในเวทีการเมืองโลกมีผู้นำเพียงไม่กี่คนที่จะสามารถครองอำนาจได้อย่างต่อเนื่องยาวนานเกือบ4 ทศวรรษ สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโช ฮุน เซน คือหนึ่งในนั้น เขาไม่ใช่แค่นักการเมือง แต่คือสถาบัน คือประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต และคือสถาปนิก ผู้ออกแบบภูมิทัศน์การเมือง เศรษฐกิจ และสังคมของกัมพูชา ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา สำหรับโลกภายนอก ภาพของเขาอาจเป็นผู้นำอำนาจนิยม ผู้กำจัดศัตรูทางการเมืองอย่างเลือดเย็น และผู้ที่นำพาประเทศเข้าสู่อ้อมกอดของจีนอย่างเต็มตัว แต่สำหรับชาวกัมพูชาจำนวนมาก โดยเฉพาะคนรุ่นที่ผ่านสงครามกลางเมือง และความโหดร้ายของเขมรแดง ภาพของฮุน เซนกลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เขาคือผู้ปลดปล่อย คือผู้สร้างสันติภาพ และคือผู้ที่นำพาความเจริญมาสู่แผ่นดิน บทความนี้จะไม่ได้มาตัดสินว่าเขาเป็นวีรบุรุษหรือเผด็จการ แต่จะพาคุณเดินทางผ่านประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนและนองเลือดของกัมพูชา เพื่อถอดรหัส 7 ปรัชญาและคำสอนสำคัญที่ขับเคลื่อนการเดินทางบนเส้นทางอำนาจของเขา และที่สำคัญที่สุดคือ การพยายามตอบคำถามที่ว่าทำไมชาวกัมพูชาจำนวนมากถึงยังคงรักและสนับสนุนฮุน เซน รากฐานแห่งความชอบธรรม ปรัชญาของผู้สร้างสันติภาพ เพื่อจะเข้าใจทุกสิ่งเกี่ยวกับฮุน เซน เราต้องเริ่มต้นจากจุดที่เจ็บปวดและมืดมนที่สุดในประวัติศาสตร์กัมพูชา นั่นคือ ยุคของเขมรแดง ปรัชญาข้อที่ 1 สันติภาพและความมั่นคงต้องมาก่อนสิ่งอื่นใด นี่คือเสาหลักที่ค้ำจุนความชอบธรรมทั้งหมดของฮุน เซน และเป็นเหตุผลข้อแรกที่ทำให้คนรุ่นเก่าจำนวนมาก ยังคงภักดีต่อเขาอย่างไม่เสื่อมคลาย จากเหยื่อสู่ผู้ปลดปล่อย ฮุน เซนเคยเป็นผู้บัญชาการระดับกลางของเขมรแดง แต่เขาได้แปรพักและหลบหนีไปที่เวียดนามในปี 1977 ก่อนจะกลับมาพร้อมกับกองทัพเวียดนาม เพื่อโค่นล้มระบอบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของพลพตในปี 1979 สำหรับชาวกัมพูชาที่รอดชีวิตจากการทารุณกรรมในทุ่งสังหาร การกระทำครั้งนี้คือการปลดปล่อยที่แท้จริง นโยบายชนะชนะ ในช่วงทศวรรษ 1990 เขาสามารถยุติสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อมานานได้สำเร็จ ด้วยนโยบายชนะชนะที่ดึงเอาแกนนำและกองกำลังเขมรแดงที่เหลืออยู่ ให้เข้ามาสวามิภักดิ์โดยรับประกันความปลอดภัยและตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งเป็นการยุติการสู้รบได้อย่างเด็ดขาด คุณอยากกลับไปสู่ยุคสงครามอีกหรือไม่ นี่คือคำถามที่ทรงพลังที่สุด ที่ฮุน เซนและพรรคประชาชนกัมพูชาหรือ PPC ใช้สื่อสารกับประชาชนเสมอมา เขาสร้างสมการที่ว่า ฮุน เซน เท่ากับ สันติภาพ และฝ่ายตรงข้าม เท่ากับความวุ่นวายและสงคราม สำหรับผู้ที่เคยผ่านความโหดร้ายมา การรักษาสันติภาพไว้ จึงมีค่ามากกว่าสิทธิเสรีภาพหรือประชาธิปไตยในอุดมคติ ตำราแห่งอำนาจ ปรัชญาในการปกครองและรักษาบัลลังก์ เมื่อได้สันติภาพมาแล้ว ภารกิจต่อไปคือการรักษาอำนาจ เพื่อรักษาสันติภาพนั้นในมุมมองของเขา ซึ่งนำมาสู่ปรัชญาในการปกครองที่เฉียบแหลมและไร้ความปราณี ปรัชญาข้อที่ 2 ปฏิบัตินิยมนำหน้าอุดมการณ์ ฮุน เซนไม่ใช่คอมมิวนิสต์จ๋าหรือเสรีนิยมสุดโต่ง เขาคือนักปฏิบัตินิยมตัวยงที่พร้อมจะปรับเปลี่ยนแนวทางของตัวเอง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายหลัก การรักษาอำนาจและเสถียรภาพ การเปลี่ยนขั้วพันธมิตร จากที่เคยพึ่งพาเวียดนามและสหภาพโซเวียตในยุคแรก เขาหันมายาตีดีกับโลกตะวันตกในช่วงสั้นๆ เพื่อรับความช่วยเหลือ ก่อนจะหันไปจับมือกับจีนอย่างเต็มตัว ซึ่งให้การสนับสนุนทางเศรษฐกิจและการเมืองโดยไม่ตั้งเงื่อนไขเรื่องสิทธิมนุษยชน เศรษฐกิจแบบตลาดภายใต้การควบคุมทางการเมือง เขายอมรับระบบเศรษฐกิจแบบตลาดเสรีอย่างเต็มที่ เพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงรักษาการควบคุมทางการเมืองไว้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ซึ่งคล้ายกับโมเดลจีน อำนาจคือเป้าหมายสูงสุด อุดมการณ์เป็นเพียงเครื่องมือที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ ปรัชญาข้อที่ 3 ระบบอุปถัมภ์คือเครือข่ายแห่งความภักดี หัวใจของระบบการปกครองของฮุน เซน คือระบบอุปถัมภ์ที่ซับซ้อนและหยั่งรากลึกไปทั่วประเทศ จากบนลงล่าง เขาได้สร้างเครือข่ายความภักดีโดยการมอบตำแหน่ง ผลประโยชน์ทางธุรกิจ และการคุ้มครองให้กับนายทหารระดับสูง นักธุรกิจผู้ทรงอิทธิพล ที่เรียกว่า ออกยา และข้าราชการระดับสูง ทุกคนในเครือข่ายนี้ต่างมีผลประโยชน์ร่วมกันในการรักษาสถานะเดิม และความสำเร็จของพวกเขาก็ผูกติดอยู่กับความสำเร็จของฮุน เซน จากล่างขึ้นบน ระบบนี้ยังขยายไปถึงระดับท้องถิ่น หัวหน้าหมู่บ้านและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่ภักดีต่อพรรค PPC จะได้รับทรัพยากรและการสนับสนุน ซึ่งพวกเขาก็จะส่งต่อความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ไปยังชาวบ้านอีกทอดหนึ่ง เป็นการสร้างบุญคุณและความผูกพันในระดับรากหญ้า จงสร้างระบบที่ทุกคนในเครือข่ายอำนาจ เป็นหนี้บุญคุณและมีผลประโยชน์ร่วมกับคุณ ความภักดีที่เกิดจากผลประโยชน์ร่วมกันนั้น แข็งแกร่งกว่าความภักดีที่เกิดจากอุดมการณ์ ปรัชญาข้อที่ 4 ความเจริญที่จับต้องได้ คือทุนทางการเมือง นี่คือเหตุผลข้อที่ 2 ที่ทำให้ชาวบ้านจำนวนมากยังคงสนับสนุนเขา เพราะพวกเขาเห็นและสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลง ฮุน เซนสร้าง ตลอดหลายสิบปีมา กัมพูชามีการสร้างโครงสร้างพื้นฐานอย่างมหาศาล ทั้งถนน สะพาน โรงเรียน โรงพยาบาล และโรงงานอุตสาหกรรม สำหรับชาวบ้านในชนบทที่เคยเดินทางอย่างยากลำบาก การมีถนนลาดยางตัดผ่านหน้าบ้าน คือการพัฒนาที่แท้จริง การเติบโตทางเศรษฐกิจ แม้ความมั่งคั่งจะกระจุกตัว แต่โดยรวมแล้ว เศรษฐกิจของกัมพูชาเติบโตอย่างรวดเร็ว มีการจ้างงานในภาคอุตสาหกรรมสิ่งทอ และการท่องเที่ยวมากขึ้น ทำให้คนจำนวนมากมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าในอดีต อย่าแค่พูด แต่จงแสดงให้เห็น จงสร้างสิ่งที่ผู้คนสามารถมองเห็น จับต้องได้ และใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวัน เพราะนั่นคือหลักฐานของความสำเร็จที่ทรงพลังกว่าคำสัญญาใด ๆ กำปั้นเหล็กในถุงมือกำมะหยี่ ปรัชญาของการกำจัดภัยคุกคาม เบื้องหลังภาพลักษณ์ของผู้นำที่ใจดีต่อประชาชน คือความเด็ดขาดต่อผู้ที่เขามองว่าเป็นภัยคุกคามต่อสันติภาพ หรืออำนาจของเขา ปรัชญาข้อที่ 5 ศัตรูทางการเมือง คือภัยคุกคามต่อชาติ ปรัชญานี้คือด้านมืดของสันติภาพต้องมาก่อน เขาตีความว่าการมีอยู่ของพรรคฝ่ายค้านที่แข็งแกร่ง คือจุดเริ่มต้นของความแตกแยกและความวุ่นวาย ที่จะนำประเทศกลับไปสู่สงคราม การยุบพรรคฝ่ายค้าน การยุบพรรคสงเคราะห์ชาติ หรือ CNRP ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านที่ใหญ่ที่สุดในปี 2017 และการจับกุมผู้นำพรรคอย่างเกิมสุขา คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการกำจัดภัยคุกคามทางการเมืองให้สิ้นซาก การปราบปรามสื่อและภาคประชาสังคม สื่ออิสระและองค์กรพัฒนาเอกชนที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล มักจะถูกกดดัน ปิดตัว หรือถูกตั้งข้อหาต่างๆ เพื่อรักษาระเบียบและความมั่นคงในแบบของตน จะต้องไม่มีที่ว่างสำหรับผู้เห็นต่าง ที่ทรงพลังพอที่จะท้าทายอำนาจได้
ปรัชญาข้อที่ 6 ผู้ใดควบคุมเรื่องเหล้าผู้นั้นควบคุมประชาชน ผู้ใดควบคุมเรื่องเล่า ผู้นั้นควบคุมประชาชน ฮุน เซนคือปรมาจารย์ด้านการสื่อสารและการโฆษณาชวนเชื่อ เขาควบคุมสื่อกระแสหลักทั้งหมดในประเทศ ทีวี วิทยุ หนังสือพิมพ์ เพื่อนำเสนอเรื่องราวในมุมของเขา และในยุคดิจิทัล เขาก็ปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ราชาแห่ง Facebook เขามีเพจ Facebook ที่มีผู้ติดตามหลายสิบล้านคน ซึ่งเป็นช่องทางหลักในการสื่อสารโดยตรงกับประชาชน นำเสนอภาพลักษณ์ของผู้นำที่ทำงานหนัก ใกล้ชิดประชาชน และเป็นคุณปู่ที่ใจดี การสร้างวาทกรรม ผู้ทรยศ ฝ่ายตรงข้ามมักจะถูกตีตราเป็นว่า หุ่นเชิดของต่างชาติ หรือผู้ทรยศที่ต้องการจะทำลายสันติภาพของชาติ ซึ่งเป็นวาทกรรมที่ได้ผลอย่างยิ่งกับคนรุ่นเก่า ความจริงคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้น จงเป็นผู้เล่าเรื่องหลัก และควบคุมช่องทางการสื่อสารทั้งหมด เพื่อให้แน่ใจว่าเรื่องเล่าของคุณ จะเป็นเรื่องเล่าเดียวที่ผู้คนได้ยิน การสืบทอดมรดก ปรัชญาของราชวงศ์การเมือง เป้าหมายสุดท้ายของฮุน เซน ไม่ใช่แค่การรักษาอำนาจไว้กับตัวเอง แต่คือการส่งมอบมรดก และระบบที่เขาสร้างขึ้นให้กับคนรุ่นต่อไป ปรัชญาข้อที่ 7 ตระกูลคือรัฐ รัฐคือตระกูล ปรัชญาสุดท้ายของเขาคือการวางรากฐานของราชวงศ์การเมือง เพื่อให้แน่ใจว่าระบบที่เขาสร้างจะดำเนินต่อไปอย่างราบรื่น การเตรียมการสืบทอดอำนาจ เขาใช้เวลาหลายปีในการเตรียมฮุนมาเนส บุตรชายคนโต ให้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยให้ผ่านการศึกษาจากสถาบันการทหารชั้นนำของโลก เวสต์พอยต์ และให้มีประสบการณ์ในตำแหน่งสำคัญทางการทหาร การวางคนในตระกูลไว้ในตำแหน่งสำคัญ บุตรชายและบุตรสาวคนอื่นๆ รวมถึงเครือญาติต่างก็ดำรงตำแหน่งสำคัญทั้งในกองทัพ พรรคการเมือง และภาคธุรกิจ การการันตีเสถียรภาพในระยะยาวที่ดีที่สุด คือการส่งมอบอำนาจให้กับผู้ที่คุณไว้วางใจที่สุด ซึ่งก็คือคนในสายเลือดของคุณเอง มรดกที่ซับซ้อนและยังคงดำเนินต่อไป คำถามที่ว่าทำไมชาวกัมพูชาจำนวนมากถึงรักฮุน เซน จึงไม่มีคำตอบที่ง่ายหรือตายตัว มันคือส่วนผสมที่ซับซ้อนของ ความกตัญญูอย่างแท้จริงจากคนรุ่นที่ผ่านสงคราม และมองว่าเขาคือผู้ที่นำพาสันติภาพ การเห็นผลเชิงประจักษ์จากการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่เปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขา ผลประโยชน์จากระบบอุปถัมภ์จากกลุ่มคนที่ได้ดิบได้ดีเพราะความภักดีต่อพรรคและตัวเขา การสร้างความสำเร็จของการโฆษณาชวนเชื่อ ที่สามารถสร้างภาพของผู้นำที่เสียสละและเป็นพ่อของแผ่นดินได้ และแน่นอน ความกลัว ทั้งความกลัวที่จะกลับไปสู่ความวุ่นวายในอดีต และความกลัวอำนาจรัฐที่พร้อมจะกำจัดผู้เห็นต่าง มรดกของฮุน เซนจึงเหมือนเหรียญสองด้าน ด้านหนึ่งคือสันติภาพ เสถียรภาพ และการพัฒนาทางเศรษฐกิจ แต่อีกด้านคือการล่มสลายของประชาธิปไตย การละเมิดสิทธิมนุษยชน และการคอร์รัปชันที่ฝังรากลึก การเดินทางของเขาคือภาพสะท้อนของการเดินทางของประเทศกัมพูชาเอง ชาติที่ยังคงต้องต่อสู้กับบาดแผลในอดีต ขณะที่กำลังเผชิญหน้ากับอนาคตที่ถูกออกแบบและควบคุมไว้โดยมังกรแห่งพนมเปญผู้นี้